Must กับ have to ใช้อย่างไรให้ถูก grammar ในภาษาอังกฤษ คลิปนี้ดูปั๊บรู้ทันทีครับ
อังกฤษออนไลน์
I'm fine, thank you.
Hi guys ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ เข้าสู่การเรียนภาษาอังกฤษออนไลน์ง่ายๆกับสตางค์อังกฤษออนไลน์ แอมไฟน์ แต๊งกิ้ว วันนี้นะครับสตางค์จะพาทุกคนมาฝึกภาษาอังกฤษเกี่ยวกับคำศัพท์ สองคำนี้ครับ ที่คนไทยหลายคนมักสับสนนะครับ ระหว่างคำว่า must แล้วก็ have to สองคำนี้ถ้าเราแปลเป็นไทยแล้วนะครับ จะแปลว่าต้องหรือต้องทำแต่ความหมายในการใช้สองคำนี้มันต่างกันมากเลยนะครับ หากคุณใช้ผิดนะครับ จะทำให้ความหมายในประโยคเปลี่ยน แล้วก็ทำให้คนเข้าใจผิด เพราะฉะนั้นเราจะมาดูกันว่า สองคำนี้ must แล้วก็ have to ใช้อย่างไรให้ถูก grammar ไปดูกันเลยครับสำหรับการใช้ must กับ have to ให้ถูก grammar นั้นนะครับ เราจะเริ่มจาก must กันก่อนครับ อย่างแรกเนี่ย must จะใช้ในกรณีที่เป็นความต้องการของเราเองโดยเฉพาะ ตัวอย่างประโยคเช่น I must go to school today. I must go to school today. ประโยคนี้แปลว่า ฉันต้องไปโรงเรียนวันนี้ คือเราเนี่ยต้องการไปเรียนจริงๆครับ ส่วนการใช้ have to นั้นนะครับ อย่างที่หนึ่งก็คือจะใช้ในกรณีที่เป็นสิ่งจำเป็นต้องทำ หรืออาจมีกฎหรือข้อบังคับที่เราต้องทำ ตัวอย่างประโยคเช่น I have to go to school today. I have to go to school today. ประโยคนี้แปลว่า ฉันต้องไปโรงเรียนวันนี้ ก็คือแบบมีกฎบังคับว่าต้องไป ห้ามขาดเรียนเด็ดขาด ต่อมานะครับ การใช้ must แบบที่สอง คือเราจะมาดูที่โครงสร้าง must จะบวกด้วย verb infinitive หรือว่า verb ช่องที่หนึ่งที่ไม่เติมอะไรเลยเป็น verb หรือคำกริยาดั้งเดิมครับ ตัวอย่างประโยคเช่น I must go to seven eleven today because the cosmetic sale finishes today. I must go to seven eleven today because the cosmetic sale finishes today. ประโยคนี้แปลว่า ฉันต้องไป เซเว่น อีเลฟเว่น วันนี้ เพราะเครื่องสำอางลดราคาวันนี้วันสุดท้ายแล้ว ก็คือว่าต้องไปซื้อให้ได้นั่นเองครับ ประโยคต่อมา I must stop drinking alcohol. I must stop drinking alcohol. ประโยคนี้แปลว่า ฉันต้องเลิกดื่มแอลกอฮอล์ ตัวเราเนี่ยแหละต้องการเลิกดื่มเองครับ และประโยคต่อมาครับ I must buy a new car. I must buy a new car. ประโยคนี้แปลว่า ฉันต้องซื้อรถยนต์คันใหม่ คือเราเนี่ยต้องการซื้อเองครับ ในส่วนของ have to กันบ้างนะครับ โครงสร้างของ have to นะครับ เราจะใช้ have to หรือ has to ขึ้นอยู่กับประธานครับ สมมุติว่าประธานเนี่ยคือ I you รวมถึงคำนามพหูพจน์ เราจะใช้ have to H A V E แต่ถ้าประธานเป็นคำนามเอกพจน์ หรือว่าเป็น he she it จะใช้ has to H A S และตามด้วย verb infinitive หรือว่า verb ช่องที่ หนึ่ง นั่นคือคำกริยาที่ไม่เติมอะไรเลยครับ ตัวอย่างประโยคเช่น I have to go to seven eleven today because my mom asked me to buy something. I have to go to seven eleven today because my mom asked me to buy something. ประโยคนี้แปลว่า ฉันต้องไป เซเว่น อีเลฟเว่น วันนี้เพราะแม่บอกให้ซื้อของบางอย่าง ประโยคต่อมา I have to stop smoking. I have to stop smoking. ประโยคนี้แปลว่า ฉันจำเป็นต้องเลิกสูบบุหรี่ เพราะหมออาจจะสั่งให้เลิกสูบครับ และประโยคสุดท้าย She has to buy a new car. She has to buy a new car. ประโยคนี้แปลว่า เธอจำเป็นต้องซื้อรถยนต์คันใหม่ อาจจะมีเหตุจำเป็นที่จะต้องซื้อ หรืออาจจะมีใครแนะนำให้ซื้อก็ได้ครับ และนี่ก็คือวิธีการใช้ must แล้วก็ have to รวมถึงอีกตัวหนึ่งนะครับ has to ให้ถูกต้องตามหลัก grammar ครับ เดี๋ยวสตางค์จะขอเช็คคุณผู้ชมนะครับว่าคุณจะเข้าใจมากน้อยแค่ไหนกับ today's quiz ในวันนี้นะครับกติกาก็คือว่าเราจะมีโจทย์ภาษาอังกฤษมาทั้งหมด สี่ ข้อนะครับ ซึ่งในแต่ละ หนึ่ง ข้อจะมีตัวเลือกให้คุณ สาม ตัวเลือก คุณผู้ชมจะต้องเลือกตัวเลือกที่ถูกต้องที่สุดนะครับ ที่ถูกกับความหมายในโจทย์ที่เขาให้มา หากคุณนะครับเข้าใจในบทเรียนที่เรียนมาแล้ว สตังค์รับรองว่าหลายคนจะได้คะแนนในส่วนนี้เยอะมากๆ จะยากหรือจะง่ายแค่ไหนนั้นไปทำควิสกันเลยครับ ข้อที่หนึ่ง She blah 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 to wait in line like everyone else. She blah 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 to wait in line like everyone else. ประโยคนี้แปลว่า เธอต้องรอเข้าแถวเหมือนคนอื่นๆ ตอบอะไรดีระหว่าง must have หรือ has เลือกคำตอบที่ถูกต้องภายใน สาม วินาทีนี้ครับ The answer is she has to wait in line like everyone else. และข้อที่สอง Bicyclists blah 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 remember to signal when they turn. Bicyclists blah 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 remember to signal when they turn. ประโยคนี้แปลว่า นักปั่นจักรยานต้องจำไว้ว่าให้ส่งสัญญาณเมื่อพวกเขาเลี้ยว ตอบอะไรดีระหว่าง mustn't must หรือ has to เลือกคำตอบที่ถูกต้องภายใน สาม วินาทีครับ The answer is bicyclists must remember to signal when they turn. ข้อที่สาม If you are under thirteen, you blah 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 to get your parents' permission.
If you are under thirteen, you blah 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 to get your parents' permission. ประโยคนี้แปลว่า หากคุณอายุต่ำกว่า สิบสาม ปี คุณต้องได้รับอนุญาตจากผู้ปกครอง ตอบคำไหนดีครับระหว่าง have must หรือ has สาม วินาทีหาคำตอบที่ถูกต้องที่สุดครับ The answer is if you are under thirteen, you have to get your parents' permission. และข้อสุดท้าย We blah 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 visit our family because we miss them. We blah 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 visit our family because we miss them. ประโยคนี้แปลว่าเราต้องไปเยี่ยมครอบครัวของเรา เพราะเราคิดถึงพวกเขา ตอบคำไหนดีครับ must has to หรือ have to สามวินาทีหาคำตอบในข้อนี้ครับ The answer is we must visit our family because we miss them. หวังว่าหลายคนนะครับน่าจะทำคะแนนในควิสวันนี้ได้เยอะพอสมควรนะครับ ถ้าหากว่าคุณทำได้เยอะเนี่ยแสดงว่าคุณเข้าใจในการใช้นะครับระหว่าง must แล้วก็ have to เป็นอย่างมาก ส่วนใครนะครับที่ได้คะแนนเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับ ก็สามารถดูทบทวนหรือว่าส่งคำถามมาได้นะครับ เดี๋ยวเราจะให้ช่องทางติดต่อ แต่ว่าทดสอบ grammar กันไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบคำศัพท์ต่อกับนี่เลยครับ นี่คือคำศัพท์ที่อยู่ใน อี พี นี้นะครับ ขึ้นต้นว่าตัว P เป็นตัวอักษรตัวแรกและตัวใหญ่ เป็นคำศัพท์ที่หมายถึงเป็นการยินยอมนะฮะให้ใครคนใดคนหนึ่งทำอะไรอย่างใดอย่างหนึ่ง ใครคิดว่าคำนี้คือคำอะไร เรียงคำศัพท์ให้ถูกต้อง แล้วไปดูเฉลยที่ description box นะครับ หรือว่าไปที่กล่องคำอธิบาย แอดมินของเราได้มีการบอกคำศัพท์เฉลยไว้แล้ว ขอให้ทุกคนเรียงคำศัพท์นี้ให้ถูกต้องนะครับ หากคุณนะครับมีคำถามเกี่ยวกับภาษาอังกฤษที่คุณเนี่ยเรียนไม่เข้าใจหรือว่าคุณจบมาแล้ว แล้วก็ทำงานแล้วคุณต้องการอยากฝึกภาษาอังกฤษเนี่ยติดต่อกับเราได้ สาม ช่องทางครับ นี่คือ สาม ช่องทางที่จะทำให้คุณฝึกแล้วก็เรียนภาษาอังกฤษฟรีนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube หรือว่า True ไอ ดี In Trend แค่คุณนะครับค้นหาคำว่าอังกฤษออนไลน์ แอมไฟน์ แต๊งกิ้ว เป็นภาษาไทยนะ คุณก็จะเจอกับ สาม ช่องทางนี้ แล้วก็กับสตางค์รวมถึงคลิปวิดีโอฝึกภาษาอังกฤษฟรีได้ที่นี่นะครับ ถ้าหากคุณนะครับชอบฝึกภาษาอังกฤษห้ามพลาดเด็ดขาด ครั้งหน้าสตางค์จะมีคำศัพท์อะไรมาฝากคุณผู้ชมนั้น รวมถึงจะมี grammar อะไรมาบ้าง ต้องติดตามกับอังกฤษออนไลน์ แอมไฟน์ แต๊งกิ้ว วันนี้ลาไปก่อนนะครับ บาย
อังกฤษออนไลน์
I'm fine.